สาวคู่กรณีเบียร์เดอะวอยซ์ออกมาชี้แจงไทม์ไลน์เหตุการณ์แบบละเอียดยิบหลังจากที่เบียร์ อัดคลิปต่อสายตรงท้าเคลียร์เป็นประเด็นร้อนฉ่าส่งท้ายปี 2566 ที่ทำเอาชาวเน็ตเกาะขอบจอมือถือติดตามจนแทบไม่ได้พักผ่อน หลังมีเพจดังเจ้าคุณพระโรสเทนีวงศ์วชิรภักดิ์ออกมาโพสต์ข้อความแฉนักร้องสาวอดีตเดอะวอยซ์ แอบนัวแฟนเพื่อนขณะที่แฟนอีกฝ่ายนอนหลับซึ่งทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปที่นักร้องสาวเสียงใส เบียร์ภัสรนันท์หรือเบียร์เดอะวอยซ์จนเจ้าตัวต้องออกมาโพสต์ชี้แจงสั้นๆว่า เบียร์ยืนยันได้แน่นอนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามที่ข่าวออกไป 100% และในห้องมีกล้องวงจรปิดค่ะ กล้องวงจรที่ว่าคือติดอยู่ที่โซนที่ที่ควรอยู่และก็มีให้เห็นตลอดค่ะว่าทำอะไรบ้าง จนกลับบ้านเลยค่ะตามนี้จริงๆก่อนที่เบียร์เดอะวอยซ์จะต่อสายตรงถึงสาวคู่กรณีท้าเคลียร์ปมภาพแชทหลังเบียร์ เจอทัวร์ลงอย่างหนักและคิดว่าไม่แฟร์ต่อตัวเธอแต่อีกฝ่ายไม่ได้รับสายพร้อมให้เหตุผลว่า กำลังประชุมงานหากว่าว่างเมื่อไหร่จะเป็นฝ่ายบอกเอง สาวคู่กรณีแจงไทม์ไลน์เหตุการณ์วันปาร์ตี้ล่าสุดฝ่ายสาวคู่กรณีก็ได้ตัดสินใจออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงไทม์ไลน์ในวันเกิดเหตุในช่องทาง X Twitter ส่วนตัวโดยมีข้อความดังนี้เรากับแฟนไม่ได้ห่างกันยังคงอาศัยอยู่ด้วยกันที่คอนโด ในวันงานปาร์ตี้เรารับรู้ว่าจะมีใครมาบ้างและยังเล่นกับสัตว์เลี้ยงของน้องอยู่เลย เรากับน้องรู้จักกันผ่านเพื่อนๆกลุ่มเดียวกันซึ่งในนั้นมีพี่ผู้จัดการน้องอยู่ด้วย ไม่ได้รู้จักผ่านสังคมคริสเตียนแน่นอนความสัมพันธ์ไม่ได้ชะงักแต่ในระหว่างทางก็มีปัญหาชีวิตคู่แบบคู่อื่นๆปกติทั่วไป โดยครั้งแรกที่น้องเดินทางมาที่คอนโดเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เพื่อมาจัดงานวันเกิดของน้องและเพื่อนๆในกลุ่มรวมถึงตัวเราเองที่เกิดใกล้ๆกัน เรื่องนี้ไม่ทราบและไม่มีสัญญาณมาเลยค่ะว่าเขามีความรู้สึกดีๆต่อกัน เพราะเราไว้ใจและไม่ได้คิดอะไรเพราะในการเจอกันแต่ละครั้งจะเป็นการรวมตัวของเพื่อนๆกลุ่มใหญ่ กลุ่มเดิมเสมอยกเว้นงานปาร์ตี้ครั้งล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นอันนี้ไม่ทราบว่าทั้งคู่คุยกันอย่างไร แต่เรื่องราวระหว่างเรากับฝั่งผู้ชายไม่มีครั้งไหนเลิกกันเลยสักครั้ง วันที่เกิดเหตุเราได้ขอตัวไปนอนก่อนเพราะอีกวันต้องทำงานเช้า แต่ก็นอนหลับไม่สนิทเพราะได้ยินเสียงเพื่อนๆที่มางานเริ่มทยอยกลับกัน แต่ยังได้ยินเสียงสัตว์เลี้ยงของน้องอยู่เวลาที่จะได้คือ 4:58 น.
เลยตัดสินใจเดินออกจากห้องไปดูภาพที่เราเห็นคือน้องนั่งอยู่ที่เก้าอี้ฝ่ายซ้ายริมระเบียงห้อง และฝ่ายชายยืนในลักษณะโน้มตัวลงเข้าหาน้องที่นั่งอยู่ซึ่งเรามั่นใจว่าลักษณะที่เห็นไม่ใช่คนคุยกันปกติแน่นอนเราเลยเรียกฝ่ายชายเข้าไปคุยในห้องนอน และขอให้น้องกลับไปก่อนเพื่อที่เราจะได้เคลียร์กับคนของเราแค่สองคนแต่น้องไม่ยอมกลับ เราได้เข้ามาคุยกันสองคนในห้องนอนเขาบอกเราว่าเขาหมดรักเรามานานแล้ว แต่ที่ยังไม่อยากบอกเลิกเพราะไม่อยากให้คริสต์มาสปีนี้เป็นปีที่โหดร้ายสำหรับเรา เราจึงบอกเขาว่าให้ไปนอนก่อนก่อนแล้วค่อยมาคุยกันพรุ่งนี้เพราะเขาดื่มค่อนข้างเยอะ เลยอยากคุยกันตอนมีสติมากกว่าและน้องที่ยังอยู่ได้เรียกเราออกมาพูดคุยเพื่อขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อสักครู่เราไม่ได้หัวร้อนและทำให้เป็นข่าวเราได้มีการแชทพูดคุยกับน้อง เราขอบคุณน้องและน้องได้มีการขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้ง โดยที่เราตั้งใจจะปรับปรุงความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นและขอร้องน้องให้เว้นระยะห่างออกไปเพื่อเราหน่อย และในการโทรคุยกันเราได้บอกกับน้องว่าสัญญาจะไม่บอกใคร แต่ถ้ามีใครถามถึงเรื่องเลิกกันเราบอกว่าเราจะพูดความจริง ซึ่งข่าวที่เกิดขึ้นเราไม่ทราบว่าหลุดจากใคร ซึ่งตอนแรกที่เห็นก็รู้สึกว่ารุนแรงเกินจริงไปบางส่วนเหมือนกัน ต่อมาน้องปฏิเสธเราโดนโจมตีกลับเราจึงต้องเอาแชทออกมาปกป้องตัวเอง เพราะมีคนบอกว่าเรากุเรื่องโกหก ซึ่งในตอนนี้คือความจริงที่เราพิมพ์อยู่ ภาพจากกล้องไม่ได้อยู่ที่เรา เราไม่ได้มีสิทธิ์เข้าถึงภาพเหล่านั้น และค่อนข้างมั่นใจว่าถ้ามีการโพสต์คลิปจากกล้องก็คงไม่ผิดจากที่เราพิมพ์ข้างบน